สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะใช่ฮะวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน g o d and Black Powder กันอีกแล้วนะ หลังจากที่เรียกว่าหายไปแบบประมาณ2เดือนเลยบ้างเพราะว่าผมมัวแต่ประยุกต์กับแบบอื่นนะคะแล้วก็ผมไม่ค่อยจะแบบติดตามข่าวสารเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับแบบนี้สักเท่าไหร่นะแต่วันนี้นะฮะไม่ใช่วันนี้หรอกอาทิตย์ที่แล้วนะแบบนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการอัปเดตใหญ่มานะฮะซึ่งเป็นอัปเดตที่น่าสนใจมากนะแล้วก็มีการเพิ่มดานใหม่มาด้วยซึ่งก็เป็นดานที่กาลังเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะฮะแล้วก็เป็นดานแบบโหมดใหม่ด้วยนะไม่ใช่แบบ all i c t i v e ทั่วไปนะฮะก็เริ่มมาที่ใบชะส่วนกัน ยูไอช็อปเขาแบบสวยมากเลยเนี่ยะโอเคเดี๋ยวไปพาเซปเปอร์สักครู่หนึ่งนะฮะคือเซปเปอร์ในแพทใหม่นะฮะก็มีการเพริ่มวุดใหม่มานะ,ะซึ่งก็คือ Pi กแอเป็นแบบลั่วเอาไว้ตีหัวซอมบี้นะฮะซึ่งสิ่งที่มันทําให้พั่วแตกต่างจากขวานทั่วไปนะฮะคือพั่วเนี่ยมาาันจะกันข่างตีไวกว่าแล้วก็ดาเมจแรงกว่าแล้วก็ตีไกลกว่าด้วยนะ,ะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือมันสามารถตีสเปรได้เพียงแค่ทีละหนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะจากกติที่ถ้าเกิดเป็นขวานเนี่ย มันจะตีเรียนสากนะซึ่งก็ทำให้พ <Chop per sound> <Gülme. S 2> ิกแอคนะฮะไม่ค่อยดีในการจัดการฝูงซอมบี <island> <acid> ้นะแต่ว่าเวลาที่แบบเราเจอซอมบี้มีกี่ตัวเนี่ยพิกแอคถือว่าเป็นตัวเลือกที่เป็นท้าแบบดีมากๆเลยนะโดยพิกแอคตัวนี้นะฮะมีราคาทั้งหมด400ฟังนะแล้วก็นอกจากตัวของพิกแอคนะฮะก็คือตัวของนี่นี่คือชุดเกาะเอเจียนะฮะเดี๋ยวพี่พี่อยุดพูดก่อนคือชุดเกาะเอเจียนี้นะฮะมันเป็นชุดเกาะที่เป็นแบบ คอนซูมเบลนะอธิบายง่ายๆนะฮะคือมันไม่ใช่อเทมที่ซื้อถาวรน,นะคือถ้าเกิดเราตายไปเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะสำหรับเกาะตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราไม่ตายแล้วก็สามารถใช้เกาะน,นี้ได้เรื่อยๆนะก็เกาะนี้นะฮะมีราคาทั้งหมด75ฟังนะแล้วก็แน่นอนนะฮะมันเป็นชุดเกาะน,นะมันก็สามาห้ตัวเราเนี่ยอึดขึ้นมากๆนะฮะในฐานะแซปเปอร์นะอย่างเช่นป้องกันดาเมจกายภาพนะฮะ66%แล้วก็ป้องกันแบบดาเมจระเบิดนะฮะ50%ยกเว้นระเบิดตัวเองนะ แล้วก็เกาะตอนตนี้นะฮะมันจะเปลี่ยนจากแซปเปอร์กลายเป็นเอนจิเนียร์นะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออมันต่างกันยังไงนะฮะก็มันก็สร้างกันเหมือนกันแหละนะแล้วก็เกาะตัวนี้นะฮะก็จะมีข้อเสียด้วยนะก็คือทําให้เราเดินช้าลง8%แล้วสเปลี่ยนในการสร้างแล้วก็ซ่อมของต่างเนี่ยมันก็จะช้าลงด้วยสำหรับแซปเปอร์เราแล้วก็โดนไฟเผายากขึ้น10%ปรเนนะซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทาให้แซปเปอร์เนี่ยบู๊ได้เยอะพอสมควรนะแต่ว่าอย่างที่เห็นนะฮะคือมันจะแบบสร้าง แล้วก็อีคริปไปเลยไปนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันดนด่านจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมขออธิบายแบบวิธีการเล่นของแมปใหม่เนี่ยคร่าวๆก่อนนะชื่อแมปนะฮะผมลืมไปแล้วนะแต่ว่าง่ายๆสำหรับแบบนี้นะค,ะคือเดี๋ยวมันจะมีรถไม้นะฮะมาทําการขนไม้มาส่งนะ,ะซึ่งอันนี้เป็นไม้ที่เขาทิ้งไว้อยู่นะ,ะซึ่งแล้วก็ต้องเอาไม้ตรงนี้นะฮะไปทาการสร้างสะพานนะ,ะซึ่งก็ต้องสร้างไปเรื่อยๆนะฮะจนดับถึงปลายตรงนู้นเลยนะ และเราก็ต้องทําการเหนียวไปนั่นเองประมาณนั้นส่วนระบบอื่นๆนะฮะเดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยในฐานนะแซปเปอร์ในแบบฤดูหนาวนะ,ะบอกเลยว่ามันแน่นอนโอเคมาแล้วนะฮะซึ่งข้อดีของด่านนี้นะฮะคือเราเนี่ยไม่ต้องรอเขาแบบเล่นจนแบบต่อสะพานมิสุดก็ได้นะค,ะคือเราจะแบบคือมันจะมาเป็นเวฟเวฟอะเราสามารถเกิดได้แบบแต่และเวฟนะฮะมันก็จะค่อนข้างสบายหน่อยนะ,ะก็ ยังแรกเลยนะคะเดี๋ยวผมจะมาสร้างแนวป้องกันที่ตรงนี้ก่อนนะคือเกมนี้นะฮะมันมีการหนาวตายตะโอยเดียวแบบนึ่งผมก็จะพูดอยู่คือโอยเดียวมันเกียดผมเป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ยอยู่กัน3คนมันเอาผมก่อนโอเคคือเกมนี้นะฮะคือเราสามารถหนาวตายได้นะเนวจะไปสานาตรงนี้คือถ้าเกิดอยู่ข้างนอกนานเกินไปเนะี่ยแล้วไม่กลับมาข้างในนะฮะเราจะเสียเลือดเรื่อยๆจนตายนะเพราะฉะนั้นก็โบทนี้นะฮะเป็นดับจุดอบอุ่นที่ค่อนข้างนิยมมากๆนะคือมันมี2จุดอะมันมี3จุดนะคือตรงนู้นด้วยตรงนี้ด้วยแต่ว่า ตรงนี้นะฮะปลอดภัยสุดนะเพราะว่าคนมาเยอะสุด <_ D> โอ้ยไรนี่หมากแล้ว <_ D> โอเคประมาณนั้นฮะเดี๋ยวแล้วผมไปแบบช่วยเพื่อนขนไม้ดีกว่านะมาเนี่ยขนไม้ไปตอนนี้สะพานแบบเพิ่งสร้างนะผมเปลี่ยนเซิร์ฟมาพเพราะเซิร์ฟเมื่อกี้เนี่ยมันจะจบแล้วมันไม่มันโอเคทําการซ่อมสะพานกันนะฮะคือเราเนี่ยต้องทําการลงไปตรงนู้น,นด้วยนะลงไปอ่ะแล้วก็เอาค้อนตอกโอ้ m ม g ก d ใครตายไว้นะโอเคเอาค้อนตอกนะฮะคือมันจะมีไม้2อันตรงนี้นะแล้วก็อันที่3อยู่ข้างบนแล้วก็อีก2ออันอยู่ตรงนู้น ถ้าตอกเสร็จก็จะได้แบบเส้นสะพานมาอีกหนึ่งคืบประมาณนั้นมาผมแบกต่อว่าไงบ้างเพื่อนโอเคตรงนี้ปาดไม้อย่าลืมตอกด้วยวางเดียวไม่ได้เพราะว่าผมน่าจะตายแล้วเนี่ยผมรู้สึกเสี่ยงมากเลยมันมีแค่ผมคนเดียวเนี่ยทำไมเพื่อนแบบทิ้งกันแบบนี้ลงมากันหน่อยเพื่อนโอเคคือไม่ต้องแซปเปอร์ก็ได้นะคือแบบทุกคนเนี่ยไีคออย,อยู่แล้วนะคือมันมีหยิบตรงนู้นอนะ่ะก็คือตรงเนีน้มันมีให้หยิบอยู่เอาละมานะฮะ ดูเขาตอกกันนะแล้วก็ไม้หยิบวางตอกตอกไม่โดนขอบคุณมากโอเคโดนแล้วแล้วก็ตรงน,นี้อีก2 2 3ทีเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมแบกไม้ต่อแล้วก็เดี๋ยวสร้างแบบลวดหนามให้เพื่อนด้วยให้เพื่อนแบบปลอดภัยขึ้นเวลาจะหนีซอมบี้นะลวดหนามนี่มันจะเจอซอมบี้ได้ระดับหนึ่งเลยแหละเอาล่ะมานะฮะวางแล,วแล้วมันสร้างง่ายเลยนะคือมันตอกแค่2 3าทีมันก็เสร็จแล้วอะโอเคฟึบฟฟฟ ไม่เน้นป้องกันนะฮะเน้นสโลนเดียวนะเออข้างล่างมีปัญหาหรือเปล่าโอเคผมจัดการก่อนตอนนี้จอผมแบบขอบจอขาวมากนะฮะแสดงว่าอาจจะหนาวตายนะใกล้หนาวตายแล้วโอเคตรงนู้นมออีขวานมาให้มันตีก่อนแล้วก็ฟาดหัวไปโคตรแรงนะฮะคือถ้าเกิดเฮดช็อตอะดาเมจคูณหนะแรงกว่าขวานอีกโอเคตรงนู้นโอ้ยมากอดเพื่อนโดนทิ้งไปแล้วไม่เด้เพื่อนเราขอโทษโอเคเดี๋ยวผมไปหลบก่อนตอนนี้ผมแบบกอดอกกันนะต้องหลบก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะหนาวตาย พี่อตอนนี้ลดไม้ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่นะครับลดไม้ไปแล้วนะคือถ้าเกิดลดไม้ไปเนี่ยแสดงว่าฝูงซอมบี้กำลังจะมานะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตั้งรับขั้นสูงสุดมานะฮะผมน่าจะหายหนาวแล้วมาตอกเพิ่มคือเราไม่ควรจะสร้างนะเพราะว่าเราเป็นแบบสายคอมแบทนะฮะก่อละนามากแต่ว่าในเมื่อมันมีแซปเปอร์อแค่2คนนะแล้วก็ต้องส,สร้างบ้างาโอเคตรงนี้ซ่อมๆนะฮะเกมนี้นะฮะถ้าเกิดคุณเล่นเป็นแซปเปอร์แล้วอย่าลืมนะ่อมสําคัญกว่าสร้างนะคะือคุณไม่ต้องแบบไม่ต้องสร้างบารีเออร์เยอะหรอกคคุณแ มานั่งซ่อมให้มันไม่พังก็พอแต่รู้สึกว่าเวฟแรกๆมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะคือแบบทุกอย่างยังโอเคดีอยู่โอเคเพื่อนเกิดใหม่มาแล้วนะแสดงว่ารถเนี่วาก้อนมาแล้วนะ <c oughs> ก็ไปเรื่อยนะฮะคือซอบบี้มันจะโหดขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดจะต่อไปไกลๆนะตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่ตรงนู้นมีชาเชอร์หรือเปล่าไม่ใช่ซอมบ,บี้ปกติตายไปซะโอ้สวัสดีครับพี่ขวานมาเจอกันหน่อยสิมาฟาดผมมา ฟาดมาแล้วก็ตีเงสวนไปโคตรแรงฮะ <laughs> ผมบอกเลยถ้าเกิดแบบจัดการทาเกตแค่ตัวเดียวเนี่ยเออมันเก่งกว่าแบบเก่งกว่าควานมาสมควรเลยนะสำหรับไอ้พวกตัวนี้ตอนนี้ผมกำลังสร้างแบบรวดหนามนะเพื่อให้แบบซอมบี้มันขึ้นมายากๆนะแล้วตอนที่ผมบั็กไปแล้วคือผมไม่สามารถกดสร้างได้ด้วยสาเหตุบางอย่างที่ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะไปไปขนต่อนะฮะเอาไปเหรอพี่รู้สึกว่าพี่แกจะไปแล้วนะคือแบบพี่แกไม่ไม่ดอกไม้แล้วยังว่า ใกล้ถึงเวลาตายนะฮะมากันนะโอเคนะฮะจังหวะนี้แนวป้องกันเราโดนละคือฝงมมนเริ่มโหดขึ้นนะฮะจังหวะนี้มาฟาดกันฟาดกันรัวๆมาต่ออนะฮะนี่คือเซปเปอร์เกมเพลย์อีกนะเชียวนะต่ออย่างเดียวต่อครั้งวันว่าแต่มันสร้างโลกกันอีท่าไหนให้มันไปเตะกัน2อันภายแบบแอเรียเดียววะเนี่ยโอเคแต่เมื่อกี้มันก็ไม่ได้โหดมากนะคือสุดท้าย แล้วก็รอดในเวฟหนึ่งแล้วก็ตรงนี้มาแล้วเอ้าชีมผมกดสตันก็ได้นะแต่ว่าผมขี้เกียจแล้วมันกดยากด้วยในมือถืออ่ะเพราะว่าปมผมแบบจัดป่วไม่ค่อยดีนะไปอยู่นูนะ่นอ่ะคือแบบนูนะ่นอะโอเคเมื่อกี้ตีโดนได้งไงไม่รู้อ่าเมื่อกี้พี่แกโดนทานน้ำแข็งนะฮะคือทานน้ำแข็งเนี่ยถ้าเกิดเราโดนมันจะแบบมีดามดเมจนะไม่รู้คนสร้างจะทำมาทำไมแต่ว่านั่นแหละ โอเคตอนนี้ผมแบบสร้างไม่ได้แล้วนะคือมันลิมิตแล้วคือเพื่อนสร้างกันเยอะเกินเดี๋ยวผมไปขนไม้ต่อแล้วเดี๋ยวก่อนจัดก,การพี่ตรงนี้ก่อนครับพี่ตายตีไประเบิดระเบิดอันนี้ผมไม่กล้าเข้าใกล้มากเดี๋ยวกลัวเพื่อนมายิงระวังเพื่อนข้างหลัง okay. โอเคโ,อโหตรงนี้ยับนะฮะคือรถไม้ไปแล้วนะไปแบบไม่ให้ส่้ให้เสียงมาะฮะหลวงพ่อช่วยเราโยหลวงพ่อเซฟอัสเดวดา ตอกคนรัวเราตอกช้ามากแต่ก็ต้องตอกแล้วก็ตรงนี้ว่าไงบางพี่ตรงนี้มีระเบิดมามผมว่าน่าจะไปยังแผงนะจังหวะเี้เตยมสร้างใหมล่ละโน,โนะ่นไงเรียบร้อยโอเคไม่ไปทั้งแผงแต่ก็เกือบจะทั้งแผงอยู่เอานวาเดี๋ยวผมไปก,ก่อนแล้วกันเ <c oughs> มื่อกี้มุมกล้องแบบบั็กไม่เห็นโอเคระเบิดมา,มาอีกแล้วโ oh no. อโนเซเปอร์ไดแมร์ตอกเท่าไหร่ก็โดนระเบิดหมดเคือ <c> ง <oughs> เพื่อนโคเวอร์ต่นอยไม่มีใครโครเวอร์ละเอาเป็นว่าผมตอ,อกแล้วกันนะนี่คือวิธีการเล่นแซปเปอร์1 0ึ่นะฮะคือทำการตอ,อกโลอย่างเดียวนะไม่ได้ทาการโจมตีเลยแล้วตรงน,นู้นวางง่าไงว่าพี่โอ้ oh my god หายทั้งแผงลอีกแล้วเอาละชีวิตแซปเปอร์แซปเปอร์ไลฟ์แล้วก็ตีเป็นแนวขวางนะฮะชึบไม่ค่อยสเปสนะคือแบบนี่คือข้อเสียข,ของลัวคือถ้าเกิดซอมบี้มนเดินติดๆกันอนะ่ไม่ค่อยสเปสเลยแล้วก็ ขนไม้ต่อเป็นวัตจักรที่สุดยอดมากนะฮะขนไม้ตายแล้วก็เกิดใหม่ผนไม้ตายเกิดใหม่ลงไปเสี่ยงสร้างสะพานโดนลันเนอร์จับตายแล้วเพื่อนก็ไปช่วยแล้วก็แล้วก็วกนไปวนมานี่คือด่านนี้แบบคร่าวๆนะฮะเป็นด่านที่สุดยอดมากๆเลยนะเอาล่ะไปเพื่อนสร้างสะพานเร็วๆโอเครอบนี้ผมลงเองผมเซ็คกิฟาฟผมไม่ควรจะลงนะเพราะว่าผมแบบเดินช้ามากผมใส่เกาะอยู่แต่เอาเป็นว่าช่างมาเถอะรีบๆตอรีบๆขึ้น เทคนิคนะฮะทำการโดดลรวๆนะเดี๋ยวมันจะขึ้นเร็วขึ้นไม่ใช่หมายถึงว่ามันจะเดินแบบเดินในน้าไวขึ้นแล้วเพื่อจะทิ้งไม้ทาไมเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนทิ้งทําไมอ่ะเพื่อนก็ขึ้นไปได้เนี่ยเอาละตอกไปเพื่อนทีมเวิร์คคอมโบคอมจอยดีจอยสันซิลเพื่อนโดดไปหน่อยผมไม่กล้าลงไปลงก็ได้ <laughs> คือตรงนี้นะฮะถ้าเกิดคุณโดนลันเนืร์จับเนี่ยอ,อกาาตายคุณแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่า <laughs> คุณจะจมน้ำแล้วเพื่อนจะไม่เห็นนะโอเคเดี๋ยวผมกลับไปเอาไม้เพิ่มก่อนแล้วตอนนี้ใกล้จะหนาวตายแล้ว แล้วตอนนี้ระเบิดมาอีกแล้วโอ้ยต้องสร้างใหม่รอบนี้เพื่อนแบบค่อนข้างเป็นงานนะแซปเปอร์ช่อยเรสร้างแบบนี้คือแบบต่อให้เราใส่เกาะน,นะฮะสร้างช้าแต่ว่าแล้วก็สร้างทันอยู่ดีนะไอ้น,นี่หมากแลเกียดมากเลยตัวระเบิดอ๋อแล้วก็ลดไม้ไปแล้วนะฮะเออไม่ได้สังเกตเลยฮะ,ะแต่ดีที่เรากลับมาทันโอเคเจ้เวลาสร้างนะฮะตรงนู้นเริ่มถอยกันมาแล้วเร็วๆเพื่อนมาเร็วเนื้อป้องกันพร้อมตรงนู้นเหมือนจะพังแนละ้วอ่ะเดี๋ยวผมไปซ่อมก่อนเสี่ยงตายมากนะฮะแต่ว่าถ้าเราไม่เสี่ยงก็ไม่มีใครเสี่ยงนะ มาแล้วใครมันใครมันไปวางนี้วะเนี <c oughs> ่ยจังหวะนี้ข้างหน้าไปไงบ้างเอยรู้สึกว่าจะมุวนอิรีมากเลยเนะี่ยพอจากเสียงแล้วไอ,อ้นี่มาอีกละขวานโอเคเพือพ่อนแย่งคิวผมจะแย่งคิวเขาแหละแต่ว่าแย่งไม่ทันโอเคเดี๋ยวผมถอยก่อนแล้วกันนะตอนนี้จอของขาวมากคุณจะหนาวตายกละคือนอกจากการหนาวตายนะฮะคือเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณหนาวนะฮะคุณจะฟาดแบบช้าลงด้วยนะแล้วก็ทำทุกอย่างช้าห,หมดเลยอะ่ะคือแบบมันดีบัฟเยอะนะฮะก็อย่าประมาทนะอย่าประมาทกับหน้าหนาวเด็ดขาด บางทีผมก็สงสัยนะครับว่านี่มันเป็นโบยหรือว่าแบบเป็นไซก่อสร้างเนี่ยคือแบบมนเลี้ยงกี่อันไม่ี่ยแล้วไม่มีใครมาเลี้ยงแบบข้างหลังนี้เลยนะคือบางทีอะถ้าเกิดแนวมันแตกสุดแล้วนะฮะ้ตรงนี้มักจะรอดเป็นตัวที่สุดท้ายนะไอ้โดนผมตอกอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับเราควรจะมีบาริเออร์กันบ้างนะสักหนึ่งอันก็ยังดีรีบสร้างผมได้ยินเสียงระเบิดแต่ว่าเป็นเสียงระเบิดเพื่อนเราไม่ต้องห่วงมันมากแล้วระเบิดตัวจริงรอบนี้ถอยก่อนสร้างตอกโดยด่วนตอกตอกช่วยผมตอกเลยโอเคช่วยกันช่วยกันสามั สาวคีดีเด่นเพื่อนรีบวางหน่อยโอเคตอกตอกกับตอกทีมตอกคุณภาพโอเคเด็กช่างซิมูเลเตอร์โอไมค์ก็มีตัวขวานมาเดี๋ยวก่อนสตาร์ทไปก่อนมันอยู่ข้างหลังนี้หรือเปล่าไม่รู้สตาร์ทไปก่อนแล้วก็ตีสวนไปนะจะตายไปแล้วแล้วก็ตอกตอระเบิดมาแล้วเราระเบิดก่อนโอเคระเบิดเสร็จแล้วโอ้มค์ก็ระเบิดสองอันมัวหมักเอาละตอกตอกช่วยผมตอกหน่อยเพื่อนโอเคตอกฝั่งนี้รีบตอกตอกไหนก็ตอกไปก่อน ต้องรีบตอกนะฮะให้มันไม่สามารถบุกเข้ามาได้ตอกเร็วคิมไวซ่อมไวจังหวะนี้ตรงนี้ไหวไหมโอเคเมื่อกี้เหมือนจะโดนจับนิดนึงแต่ว่าผู้สาักสนได้แล้วแล้วก็ตอกไปคือจริงๆมันไม่สแปร์น,นะแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็สแปร์น,นะถ้าเกิดแบบสตูไม่ได้อยู่กันใกล้เกินไป <c oughs> อ่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ไม่ได้แย่มากแล้วก็รู้สึกว่าเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อีกรอบหนึ่งละะ <c oughs> แล้วนะฮะเพื่อเราแบบการต่อระเบิดได้ดีดดนะคือแบบตัวระเบิดมันพังได้แค่บางส่วนอ่ะ มีอะไรไหมนี่ตรงนี้ระเบิดไม่ใช่ระเบิดแซปเปอร์ผมผมลืมชื่อมันผมอึดมาก,กนเนะี่ยคือแบบผมแทบจะไม่โดนดาเมจเลยอะเวลาเวลาโดนตีอะแล้วผมสามารถกันขวาจากแซปเปอร์นะฮะได้ประมาณ3รอบเลยนะซึ่งถือว่าอึดแบบอึดโคตรโคตรอะแต่ถ้าเกิดโดนจับก็คือจีจเหมือนเดิมนะแค่แบบเป็นจีช้าลงนิดหนึ่งโอเคจะการมันชาร์ทโอ้ oh my god ชาร์เจอมาถ้าเกิดตายนี่คือล้มละลายได้เลยนะเพราะว่าชุดเกราะมันแพงมากเฉาฟังเนี่ย 75ฟังนี่คือแบบเล่นโนมานสองตานะแล้วแบบต้องชนะด้วยแล้วไม่ตายด้วยนะถึงจะแบบ75ฟังอ่ะโอเคหลวงพ่อเราถือคูซิฟิกให้แล้วนะฮะรีบซ่อมโดยด่วนซ่อมเพื่อนแซปเปอร์อยู่ไหนบ้างแซปเปอร์ไม่มีแซปเปอร์อ่าซ่อมเองแล้วกันเอาล่ะจังหวะนี้นะซ่อมแล้วก็ถอยกลับมาก่อนให้เข้ารีทรีตแล้วก็ตีไปกังฟูไฟติง้งรียบร้อยจังหวะนี้เม,มามันมากแล้วก็ซ่อมนิดนึงตีต่อ สเตปพี่ตึงมากนะฮะเอามาตานะ <c oughs> แซปเปอร์ที่ยืนหลังโล่เอามาตามากาแล้วก็แซปเปอร์นะฮะมันจะโดนรับมาด้วยนะคือแบบแพทใหม่มาเนะี้ยแซปเปอร์มันสามารถเดินข้ามโล่ตัวเองได้นะคือปกติเนี่ยแซปเปอร์มันเดินข้ามโล่ตัวเองไม่ได้นะมันต้องแบบต้องโดดปีนขึ้นไปอ่ะซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ดีนะอะล่ะวาก้อนมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเวลาทําการซ่อมสะพานอีกครั้งหนึง่งโอ้ยระเบิดโอเมื่อกี้ผมนึกว่าไม่มีตัวระเบิดโอ้ oh. แล้วลดเลือดแบบไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำวนะน่ะบบดมา เกาะดีมากนะทุกคนบอกเลยตรงนี้มีอ็นดี้มาอีกผมวัดความแข็งของเกาะเลยน่จะก็ระเบิดเด็กโอ้โหเพื่อนดี๋ยวเพื่อนไปตอหน้าเลยใครเป็นยิงวนะเนี่ยโอเควางไม้เสร็จเรียบร้อยเยวลาขึ้นไปโดยด่วนตอกได้ตอกไปเลยเพื่อนโอเคเพื่อนสวยงามมากแล้วก็วางไปวางไปผมตอกผมตอกช่วยตอกโอเคตอกตอกไปแล้วแล้วก็ลันเนอร์มามันจะเอาใครมันจะเอาใครเอ่ยมันจะเอาเพื่อนคนนี้มันจะทันไหม ไม่ทันมันจะขึ้นไหมมันขึ้นโอเคถามว่าทำไมผมไม่สร้างบาริเออร์นะคือบาริเออร์เนี่ยเวลาซอมบีม้มันเดินผ่านมันมด้ไม่มีดาเมจนะทำให้ถ้าเกิดเรามาซ่อมไม่ทันอนะ่ะปาิีไม่ทันอนะ่ะมันก็แตกไปดีนะเอาเป็นว่าเน้นแบบมีดาเมจสักนิดนึงแล้วก็สมดุลกับความอึดจะดีกว่าเพื่อนไปบายเพื่อนโอเคเพื่อนเ <laughs> พื่อนหนีได้เกือบไม่ได้ละโอเคแล้วก็ซ่อมเล็กน้อยทีมงานเด็กช่างคุณภาพเรียบร้อยฮนะซ่อมทันใจ ไปด่วนเจ๋แล้วมันมาแล้วผงซอมบี้ถอยเร็วเพื่อนเรียบร้อยนะ,ะจังหวะนี้รุดน้ำแล้วแบบทําหน้าที่ดีดดมากถอยก่อนไม่ทิ้งเพื่อนไปเร็วเพื่อนกลับกลับบ้านกลับบ้านโดยด่วนมันมาแล้วโอ้ไม่ก็ผมจะตายด้วยโอ้ตายตายคู่ไม่น่า,นาใจดีเลยเครื่องไม่เป็นใครช่วยผมด้วย <c oughs> เอตอตาลายนะ,ะจังหวะนี้ <c oughs> ไปไปทำการซื้อกลอกใหม่กันนะ <c oughs> แล้วกลอกแบบจะเส <c oughs> ฟังจบแล้วทุกคนขาดทุนยับยับ 300หรือ360ฟังแล้วไปต่อกันรอเกิดตาใหม่หวังว่าเพื่อนจะรอดนะเพราะาตอนนี้เนี่ยแซปเปอร์เราไปคนหนึ่งแล้วนะตัวผมนี่แหละเอมผมว่าไม่นะจหวันนี้นะ,ะมีตัวขวานไปแล้วเขาะจะแบบอา้อาวอา๋อยังไม่ตายยังไม่ตายหรือว่าตายแล้วโอเคสุดท้ายก็ตายอยู่ดีคือเราถือว่าตึงมากนะฮะแซปเปอร์ไปแล้วแต่ก็ยังสามารถเอ่อรอดได้อยู่นะอ๋อมันมีแซปเปอร์คนหนึ่งอยู่แต่ว่าไม่มีเวลาซ่อมนะฮะมันเหลือแค่คนเดียวนะ มาหวังว่าจะรอดผมอยากให้คนดูแบบเห็นฉากชนะนะฮะไม่อยากเห็นแบบไม่อยากให้คนดูเห็นแค่าฉากผงตายแล้วก็จบเกมไปเลยนะว้าวน่าจังหวะด,ดีะฮะหมอเล่นก็ค่อนข้างจะเชี่ยวมากนะรักษาคนเจ็บจนแบบจนหมอตายไปเลยอะ่ะนี่คือแบบการเล่นหมอที่สุดยอดมา,มากนะฮะคือถ้าเกิดคุณเล่นหมอนะคุณห้ามแบบ <laughs> ห้ามรักษาคนแบบผิดเวลาเด็ดขาดนะอสูบรอดไหมเนี่ย โอ้ไม oh ่นอนนะฮะจังหวะนี้มีเสียงเพลงกับเพลงเศร้าขึ้นมาแล้วนะแตกแต่ท่านผู้ชมรู้อะไรไหมฮะเรายังไม่จบฮะคือเมื่อกี้นะฮะผมไปทําการหาเซิร์ฟใหม่มานะคือผมแบบไม่อยากจะให้มันแบบมันจบแค่นั้นนะก็ตอนนี้นะฮะผมมาที่เซิร์ฟที่แบบเนี่ยมันเหลือแค่ประมาณ3ท่อนนะเราจะถึงที่หม่แล้วละก็หวังว่าผมจะไม่ตายนะฮะมาดูกันนะว่าเราจะแบบไปรอดหรือเปล่าในรอบนี้เป็นเซิร์ฟใหม่นะฮะที่น่าจะเก่งขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าเขาแบบ เดินก็เปี้ยวมากเลยเนี่ยคือแบบไม่ไม่มีการไปหลบในบทแล้วนะฮะเดินแบบซ่าสุดนะเอาละธรรมดานะฮะโกยแนบกันแล้วนะไปเหลือแค่3บล็อกเท่านั้นผมต้องทําการแบบปุ้มกันให้หนึ่งที่สุดนะฮะผมไปขดไม้นะเพราะว่าเออผมเดินช้ามากแล้วก็ถ้าเกิดผมไม่แบบไม่มาเท่านี้ก็ไม่มีใครมาคุ้มกันสะพานให้แล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทําการย้อนกลับมานะฮะถ้าเกิดไม้ยังไม่พอนะคือแบบมันจะมีเซอร์ไพรส์ตอนจบนิดนึงนะฮะที่เราต้องทําการใช้ไม้เพิ่มนะแล้วเพื่อนโน้นไหวไหมนะโอเคไหวอยู่ ค่อนข้างเจอหนานแน่แล้วตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยไปคุ้มกันแบบเดี๋ยวผมจะไปคุ้มกันแบบตรงพื้นดินต่อนะตรงนี้จัดการไประเบิดอีกแล้วโอ้ต้องสร้างใหม่อีกแล้วก็อันนี้นะฮะเป็นค้อนสับคนปกตินะคือถ้าเกิดคุณไม่ใช้แซปเปอร์เนี่ยคุณก็สามารถหยิบค้อนนี้ไปตอกได้ก็อันนี้ผมหยิบไม่ได้นะเพราะว่ามันสามารถใช้แบบค้อนแซปเปอร์ได้อยู่ลวเรียบร้อยการขนไม้เป็นไงบ้างรู้สึกว่าจะราบลื่นอยู่นะทำไมไม้มันแบบมันแตกกันเยอะจังวะเนี่ยไม่มีใครคิดจะไปแบบไปช่วยขนกันหน่อยเหรอไปนะฮะ ทัการสร้างสะพานเพิ่มใครจะลงไปก็ลงผมไม่ลงผมจะวางไว้เฉยเอ,อิรู้สึกว่าซอมบี้จะเริ่มมาฝั่งนี้แล้วฮนะเพราะว่าเราแบบใกล้มากๆนะฮะต้องรู่ยไหวไหมข้างล่างโอเคผมต้องแบบไม่ใช่ถือไม้ผมจะแบบสร้างแนวป้องกันเพิ่มเดี๋ยวก่อนสร้างไม่ได้บักอีกแล้วเกมดีเกินมานะฮะจังหวะน,นี้ป้องกันซอมบี้ชึบตรงนี้โอเคจัดการได้เพื่อน ใครที่จะเสี่ยงชีวิตไหมไม่มีใครเสี่ยงงั้นผมก็ล่อให้มันระเบิดแล้วกันนะขอให้กลับเพื่อนเราไม่ไหวแล้วมันเยอะเกินแล้วไม่มีใครลงไปซ่อมแล้วแล้วตอนนี้น่าจะาแบบรถมายังจะไปแล้วเนะะี่ยฮะเดี๋ยวเวลากลับบ้านกันนะกลับบ้านเฮาโอโนมันมากันตั้งสองตัวเนี่ยจังหวะนี้บายๆครับพี่ตัวใครตัวมันผมแบบผมผม,ผมกดผมกดสร้างไม่ได้อด้วยสาเหตุบางอย่างโอเคได้ละมือถือสุดยอดมากนะฮะ เลนเกียมไหนก็วักหมดเลยนะเอาละซ่อมซ่อมซ่อมตรงนี้วางให้แล้วซ่อมซ่อมไปซ่อมตรงนู้นโดนจับตรงนน้นจับระเบิดมาระเบิดมาถอยก่อนระเบิดมารีบสร้างผมเตรียมแล้วโอเคเตรียมตอกตอกใหม่ช่วยๆกันช่วยๆกันซปเปอร์สามคนนะฮะสามเมคคีมากตรงนี้เป็นไงบ้างวะเนี่ยมีซปเปอร์ไ,ไหมตรงนี้ไม่มีมีแต่ว่าซ่อมไม่ทันโอเคระเบิดไปก่อนสร้างไม่ได้ละว,ว้าวผมคอมแบทแล้วกันนะจังหวะนี้ ผมแบบโอ้หมายกว่าสู้เดียวเมื่อกี้เกือบตายมองไม่เห็นทั้งมีตัวระเบิดเกาะช่วยเราไว้แบบล้วนๆนะฮะไปต่อไปต่อรีบรีบซ่อมซ่อมเพื่อนก่อนแล้วค่อยสร้างใหม่รีบรีบสร้างรีบๆซ่อมทีมอ e ีสปอร์ตนะฮะจังหวะนี้อีลุงตรงนังมากระเบิดมาแล้วใช่ไมเอ่ยผมเห็นแสงสีแบบสีเหลืองอยู่ใช่แล้วก็รีบตอกตอกตอกเพื่อนตอกเร็วตอกกันเร็วๆโอเค ตรงนี้แตกแล้วรีบรีบตอกรีบรีบตอกเพื่อนโอเคผมตอกไปแนวหลังแล้วกันแล้วก็ช่วยตอกแนวหน้าก่อนแล้วก็ตอกแนวหลังตามคีย์ออสมากนะฮะจังหวะนี้หมอหมอ,หมอ,หมอไม่คิดจะแบบไม่คิดจะมาช่วยฟันกันหน่อยเหรอโอเคเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่ไปไปไปโดนจีไปสนิจา๋ารีบไปสร้างรนวเพื่อนมันจะรอดไหมเนี่ยมากันสองคนไม่น่ารอด น่นจะก็ระเบิดเดะระเบิดนะไม่ระเบิดงั้นผมไปละบายบายโดนหนึ่งคน <c oughs> แต่ไม่ตายเรียบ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 มันใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวโอเคมันต้องไปต่อกข้างล่างใช่ไหมหรือยังไงมันยังไงอ่ะอย่าบอกว่าไม่มีใครตอกเป็นอ๋อต้องไปไปบบไ,ไปวางไม้ข้างบนแล้วก็ตอกผมไม่รู้โอเคตอกตอกตอกเร็วเร็วเร็ว,รว,รว,รวจะเสร็จแล้ว ตอกป้ายเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้นะฮะรถไม้เนี่ยรถมาเนี่ยมันจะมาผ่านเออสะพานนี้นะซึ่งเดี๋ยวตรงนี้นะมันจะมีการสะพานพังนะเราต้องเตรียมไม้ไว้ประมาณ 45- อันเพื่อมาซ่อมสะพานโอเคมันมีไม้มาให้แล้วนะฮะไม่เป็นไรเอาไม่ใช่เดี๋ยว <laughs> นี่มันนี่มันโล่เพื่อนผมลืมไป <laughs> ดูไม่ออกโอเคตอนนี้เราไม่สามารถสร้างอะไรได้แล้วนะฮะเราแบบตัวเปล่านะเอาไว้ว่าเพื่อนแบบป้องกันนูนให้นะฮะเดี๋ยวผมมาซ่อมสะพานเองนะมานี่สะพานขาดแล้วนะฮะเดี๋ยวมันจะมีรถคันที่3มเนี่ยมาจอดแล้วเดี๋ยวจะต้องทําการลงไปซ่อม มาบาดหลวงไปเราเป็นแบบผู้เสียสละไป3มคนผู้เสียสละแห่งแผ่นดิน Get ready ไปไปไป,ไปซ่อมซ่อมซ,อมซอมบันไดนูนเร็วๆอีกนิดนึงขึ้นมาซ่อมซ่อมซ่มซมรีบรีบตอกโอเควางไม้ตอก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 ,ตอ,กตอกัน3-4คนมานะฮะไปไปไปรถม้าไปได้แล้วโอเคเตรียมทำการขึ้นรถม้านะฮะเพื่อหนีกันนะ เป็นแบบฉากชนะที่สุดยอดมากตรงนี้โอเคชาร์เจอร์ขึ้นรถม้าก็เร็วขึ้นขึ้นโดยด่วนขึ้นโอเคเรียบร้อยนะฮะเราตายไปแล้วไม่ใช่ตายหรอกมันขึ้นรถม้านะฮะจรๆครับทุกคนคนใครจะแบบสุดยอดมากรีบขึ้นเพื่อนระวังนะเพื่อนโอเคบาดหลวงตายไหมเนี่ยบาดหลวงเร็วขึ้นแล้วบาดหลวงอ้าวทำไมบาดหลวงขึ้นไม่ได้โอเคบาดหลวงขึ้นไปแล้วนะฮะแล้วพี่คนนี้พี่คนนี้ขึ้นไม่ทันจริงๆครับพี่สองคนนี้ซัพเปอร์ซัพเปอร์กับไทวิโนขึ้นไม่ทัน เขาอยากจะโดนลุมสกรรมตายอย่างแบบน่าสงสารบา,บายๆนะพี่มีใครอีกไหมไม่น่าจะมีแล้วแล้วก็เรียบร้อยนะครับเพลงชนะขึ้นมาแล้วเราเสียสละไปสองคนหรือสามคนไม่รู้ตอนท้ายนี่ฮะรถมา้าเราไปแล้วแล้วก็เป็นอันจบด่านนี้นะฮะเมื่อกี้ผมมี300ฟังใช่ไหมดูซิผมได้เงินเท่าไหร่อันนี้ผมแบบเข้ากลางเกมด้วยผมเลยอาจจะได้เงินน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะไม่รู้ว่าเกมนี้แบบระบบนับเงินยังไงของมันนะแต่ว่า ได้มาจาก360นะฮะเป็น390ประมาณ30บาทนะไม่คุ้มเลยเอาเป็นว่าประมาณนั้นนะฮะสำหรับการรีวิวเอ่ออุใหม่ของแซปเปอร์แล้วก็อาด่านใหม่นะก็ถือว่าสำหรับด่านใหม่นะฮะก็ถือว่าเป็นด่านที่ท้าทายดี่านะค่อนข้างยากกันแหละแล้วก็ค่อนข้างมามันมากนะ,ะแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยนะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเกิดเรื่อยๆได้นะคือแบบไม่ใช่ว่าเราแบบตายแล้วตายยาวเลยเหมือนพวกโหมดออเจิติทั่วไปแล้วก็ตัวของพิกเอ็นะฮะโดยรวมเนี่ยมันก็ถือว่า ดีพอสมควรนะในการจัดการตัวขวาเนี่ยเพราะว่ามันตีแรงมากแต่ข้อเสียนั่นแหละคือมันตีสเปนไม่ค่อยดีถ้าเกิดซอมบี้มันอยู่ใกล้จริงๆนะแล้วมันก็ราคา400ฟังนะฮะก็อาจจะแพงพอสมควรนะสำหรับคนหลายๆคนนะแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่แย่นะแล้วก็สําหรับตัวชุดเกาะนะฮะถือว่าค่อนข้างจะคุ้มนะถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นคนที่มีทีมเดียแล้วก็เล่นกับเซฟเซฟนะฮะคือต่อให้ระจบด่านเนี่ยชุดเกาะมันก็จะตามเราไปด้วยนะถ้าเกิดเราไม่ตายอ่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการกันนะฮะก็ประมาณนั้นแหละนะคือตัวขวานฟาดไปเนี่ยทีเดียวไม่ตายนะแล้วก็เลื่อดแค่ประมาณ40%เองแล้วก็ระเบิดนะฮะสามารถกันได้ทั้ง2รอบด้วยกันนะ,ะต่อให้เราจะแบบเตะใส่ตัวระเบิดตรงๆอ่ะถือว่าทําให้เราเนี่ยอึดขึ้นมากแต่ว่าก็แลกกับการที่ซ่อมนานขึ้นแล้วก็เดินช้าลงสำหรับราคา75สภาพฟังก็ถือว่าไม่แย่ถ้าเกิดคุณแบบเป็นคนเล่นเซิร์ฟนะถ้าเกิดคุณเล่นไม่เซิร์ฟน่ก็คือคุณล้มและลายแน่นอนนะผมบอกเลยอ่ะละประมาณนั้นนะฮะก็ถ้าเกับ ทั้ง3เออไม่ใช่ทั้ง2อาวุธแล้วก็1ด่าดันหม่ในวันนี้นะฮะก็สามารถมาเขาไม่บอกก็ได้นะแล้วก็ก่อนที่คุณจะตายไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก,ก่อนแล้วกันนะก็บ๊ายบาย